รถเมล์ทำคนดูอิน ซีนกราบเมียขอหย่าค่ะกอดชู้ขอรักกับเมียขอหย่าค่ะ ซีนนี้เนี่ยทำขนลุกคนดูอินจัดชวนหัวร้อนแทนเลย เรียกได้ว่ากำลังได้รับละครที่เป็นเรตติ้งจริงๆแล้วค่ะสำหรับเรื่องแม่เบี้ย 2021 เมื่อโชคชะตานำพาชนะชนมาเจอกับเมขลา จนเกิดเป็นความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่ไม่อาจถอนตัวได้ ก็เพราะว่าชนะชนเองเนี่ยมีไหมแก้วที่เป็นภรรยาและลูกอยู่แล้วนั่นเองค่ะทำให้งูเจ้าที่เฝ้าคุ้มครองเมขลาออกมาแสดงตัว และคอยเฝ้ามองเขา และดูเธออยู่ตลอดเวลา ความลี้ลับงูที่จะเป็นต้นตอของปริศนาและสายน้ำแห่งอดีต ณเรือนบาปกำลังจะนำพาทุกคนสู่วังบนแห่งแรงกรรมสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยในตอนนี้นะคะ ก็ออกอากาศทางช่อง7สีค่ะ ใน EP ที่ 9 นั่นเอง ซึ่งเนื้อเรื่องก็กำลังดำเนินไปแบบสุดยอดเลยแหละค่ะ เข้มข้นจริงๆ กับอีกหนึ่งฉากที่รับการชื่นชมอย่างมากจากแฟนละครนะคะ ก็คือฉากที่ว่าชนะจนเนี่ยไปขอเลิกกับไหมแก้วที่บ้านค่ะ เป็นซีนที่อารมณ์ของรถเมย์เองเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลย จนคนดูสงสารกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้คอมเมนต์ IG เนี่ยแตกกระจายกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ จะเป็นยังไง แต่งานนี้นะคะต้องบอกเลยเลยค่ะว่าชาวเน็ตพร้อมใจการติดแฮชแท็กอยู่ทางฝ่ายของเมียหลวงกันเพียบเลยแล้วค่ะ เป็นยังไงมาติดตามชมกันค่ะ